งานแล้วนะคะ แต่ว่า อยากกินขนมเนาะก็ ตอนนี้กำลังจะทำ เหลือประมาณ สี่ห้า นาทีจะไปทำงานนะคะ ก็จะมาทอดขนมอบกรอบเนาะ วันก่อนเพิ่งทำเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาตากแดดไว้ข้างหน้า ข้างนอกนี่เนาะก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทอดกรอบๆเนาะแล้วก็ เอาไปทำงานนะคะ อันนี้นะคะใช้ข้าวโพดนะคะข้าวโพดที่เหลือที่อ่าเรากินไม่กินไม่หมดเนาะ ก็มาทำ มาทำแล้วก็มาตากนะคะ แล้วก็ ใส่ซอสใส่ของทุกอย่างที่เราชอบเนาะใส่พวกแบบถ้าสมมติเราชอบเผ็ดแล้วก็ใส่เผ็ดเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มีสองแบบนะคะ มีสองแบบนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปทอดกรอบๆนะคะ ใช้น้ำมันนะคะ ก็ อ่าน้ำมันก็จะนี้นะ เพราะว่าเอาของเหลือที่ใส่ที่ใช้อ่าทำ ชิคเก้นเนาะก็เอามาทำนะคะทำข้างหน้าทำนอกบ้านเนาะเพราะว่ามันจะแบบอ่ามันมันจะร้อนเนาะแล้วก็ไม่อยากเราไม่อยากให้มันแบบ อ่าสกปรกในบ้านนะคะ ก็มาทำนอกบ้านเอานะคะ ใช้ถังแก๊สนะคะ ถังแก๊ส ใช้ถังแก๊สเนาะที่นี่เขาก็มีถังแก๊สเนาะ ก็ถังแก๊สก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่ใหญ่เหมือนของบ้านเราเนาะบ้านเราก็จะสูงเนาะแต่ว่าที่นี่มันก็จะแบบถูกกว่านะคะ ไม่ไม่สูงเท่าบ้านเรานะคะ ก็เราจะต้มให้เราจะทอดนี้เราต้องใช้น้ำแบบอ๋อน้ำมันเนาะก็ ใช้น้ำมันร้อนนะคะ ร้อนมากนะคะ เอาร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เตาตัวทอดเนี่ยมันจะได้แบบคริสปี้ไวๆเนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้อมน้ำมันนะคะ ก็ ลองดูนะคะว่า เพราะว่า เพิ่งหัดเพิ่งหัดทำนะคะ ก็ ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ ก็หัดทำเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราชอบเป็นคนชอบกินนะคะกินเยอะนะคะ ก็จะดูดูหุ่นแล้วก็จะรู้นะคะ ว่าเป็นคนชอบกินมากนะคะ อาหารทุกอย่างนี่ส่วนใหญ่จะชอบนะคะ ชอบ ชอบแบบทอดเนี่ยนะ ชอบแบบทอดแล้วก็ เด็กก็จะชอบกินนะคะ เด็กชอบกินมากเลย เราทอดนี่ไม่พอเด็กกินนะคะ อันนี้ก็ใช้ ข้าวโพดเยอะนะคะ ใช้ข้าวโพดเยอะ แต่ว่า กินหมดแล้วนะคะ ตากยังไม่แห้งก็ไปกินหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ มัน เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ จะย้อนใส่แล้วนะคะ ดูกันค่ะ ดูว่า ดีไหมเนาะ ก็จะแบบเอาร้อนๆนะคะ น้ำมันร้อนๆหน่อย เอาน้ำมันร้อนๆนะคะ เราจะได้ทอดแบบกรอบๆเนาะ ก็ ลองดูค่ะ นี่นะคะ แบบทอดกรอบๆนะ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยรู้เนาะ ไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้จักทำอะไรสักอย่างเลยนะคะ ทำเองทุกอย่างนี่ไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามีพี่สาวช่วยทำอาหารให้กินตลอดนะคะ แล้วมาอยู่สหรัฐเราก็จะช่วยทำเอง ทำเองทุกอย่างนะคะ ก็เพราะว่าพี่สาวก็อยู่ไกลเนาะ พี่สาวก็อยู่มา มาอยู่สหรัฐเหมือนกัน แต่ว่าก็อยู่ไกลนะคะ ก็เราก็ทำอย่างนี้นะคะ เราทอดกรอบๆเนาะ เอาไป เอาไปทานเล่นที่ทำงานนะคะ เอาไปทำเล่น อันนี้นะคะ ซูมให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ ก็มันจะมีหลายแบบ เพราะว่าเราก็ฝึกหัดทำเรื่อยๆนะ เอ่อ แบบตัวสีเหลืองเนี่ย มันจะไม่ค่อยดี เพราะว่าเราเป็นตัวแรก <laughs> เป็นตัวแรกเนาะ ฝึกทำตอนแรกก็ยัง ยังไม่ทัน ยังไม่เก่งนะคะ ไม่เก่ง ยังไม่เก่ง แล้วก็มันก็แบบ เอ่อ กรอบไม่เท่าตัวสีเขียวนะคะ ตัวสีเขียวนี่กรอบดีนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ตัวสีแดง <laughs> ตัวสีเหลืองๆเนี่ย orange เนี่ย มันจะกรอบไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวสี ตัวสีเขียวเนี่ยจะกรอบดีนะคะ เอาไปทำเล่น ไปทาน ไปทานที่ทำงานนะ อยู่ในรถก็กิน กินในรถตลอดทางเนี่ยนะคะ ก็จะกรอบๆเหมือนกับ อ่า potato chip นะคะ กรอบๆอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันจะไม่แข็งเท่านะคะ เพราะว่า อ่า อันนี้เราใช้ข้าวโพดเนาะ ใช้ข้าวโพดทำนะคะ มันก็อร่อยไม่เท่า เท่าไหร่ แต่ว่าก็แล้วแต่เราชอบเนาะ เราใส่ซอสเยอะแล้วมันก็อร่อยขึ้นนะคะ อันนี้ก็ เอ่อ จะเอาไปกินที่ทำงานนะคะ นี่นะคะ ทำไวๆนะคะ แค่ สองสาม นาทีนะคะ นี่ค่ะ ก็สะเด็ดน้ำนิดหน่อย สะเด็ด สะเด็ดออยนิดหน่อยเนาะ ก็ไม่มีออยเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้แบบ อ่า ไวๆนะคะ ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อ่า อ่า แล้วก็อันนี้ไปตากแดดไหมเนาะ เพราะว่าเราตากแดดนานๆเท่าไหร่ แบบนานยิ่งนานยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้เก็บใส่ถุงเก็บเนาะ กินตลอดปีได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ผ้าห่มนิดหน่อย ไม่มี อ่า ตัวนี้จะ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเนื้อพวกนี้น่ะ แมลงจะชอบนะคะ แต่ว่าตัวนี้แมลงไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเราใส่ซอสเยอะเนาะ เราใส่ซอสแบบเผ็ดๆพวกนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยมี อ่า แมงวันมากินเท่าไหร่ เพราะว่า อ่า มันเพราะมันไม่มีความหวานภายในตัวนะคะ ก็อันนี้นะคะ ชอบ ชอบก็ลองมาดูได้นะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอ๊ะค่ะ มันจะมี รส หวานๆเค็มๆหน่อยนะคะ เออกรอบๆ เราจะไม่รู้สึกกลิ่นของข้าวโพดเลยนะคะ เพราะว่า เอาไปตากแล้วก็มาทำใหม่เนาะเอามา เอาไปตากแล้วก็เอามาทอดนี่มันแบบทอดไวๆนะคะไม่มีความ ไม่ได้กลิ่นของข้าวโพดถ้ากินแบบคนไม่ได้ทำนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นทำจากข้าวโพดนะคะ อืม อร่อยนะคะ เด็กเด็กจะชอบกินนะคะเพราะมันเป็นขนมกรอบๆนะ เพิ่งมาหาทำที่สหรัฐสหรัฐนี่นะคะ ก็จำทีเนาะก็เกิด ก็เกิดที่ไทยนะคะทำอาหารไม่เป็นเลย เราเราเป็นคนม้งนะก็อยู่บ้านนอกเรากินแต่ข้าวกับน้ำเนี่ย แต่แล้วก็กินทั่วไปเนาะแต่ว่าอันนี้มาอยู่สหรัฐแล้ว เราชอบกินนะชอบกินเราก็ต้องไปทำไปหัดทำ เพราะคนอื่นก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ใช้จาก